เริ่มจากภายนอกกันก่อนด้านหน้าของ Control V 2025 มา พร้อมกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นไฟหน้าเลดทรงเรียวให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศด้านหลังมีไฟท้ายเลดที่ออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัย และโดดเด่นเส้นสายด้านข้างของรถดูเรียบหรู และมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วเสริมความมั่นใจในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Control V 2025 ได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง และสะดวกสบายแผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ทันสมัย หน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัล หลังพวงมาลัย สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการวัสดุภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้า และมีระบบทำความร้อนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Control V 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 1.5 ลิตร ให้กำลัง 190 แรงม้า และระบบไฮบริด eHEV ที่รวมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 204 แรงม้าระบบส่งกำลังเป็นแบบ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริดสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึง 5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Control V 2025 มีทั้งหมด 5 รุ่นย่อย โดยเริ่มต้นที่รุ่น E ราคา 1,419,000 บาท และรุ่นท็อป E HEVIS 4WD ราคา 1,729,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ได้รับ หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความสมดุล ระหว่างความหรูหรา สมรรถนะ และความประหยัดน้ำมัน Honda Control V 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะรุ่น eHEVS ที่มีราคากลางๆ แต่ได้เทคโนโลยีไฮบริดและอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบครันอย่างไรก็ตาม หากคุณต้องการความสปอร์ตและอุปกรณ์เสริมที่มากขึ้น รุ่น E HEVIS 4WD ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวของเราหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ในอนาคตแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปครับ